ศึกที่กัวต๋อของสามก๊ก เป็นศึกระหว่างโจโฉและอ้วนเสี้ยว อ้วนเสี้ยวนั้นมีดินแดนมากกว่า อุดมสมบูรณ์มากกว่า อาหารก็มากกว่า มีทหารอยู่ประมาณ 800,000 นาย ส่วนโจโฉนั้นมีเมืองน้อยกว่า อาหารก็น้อยกว่า มีทหารอยู่ประมาณ 80,000 คน 1 ต่อ 10 เลยทีเดียว แต่ว่าก่อนที่จะสู้รบนั้น ที่ปรึกษาของโจโฉวิเคราะห์ให้โจโฉฟังว่าการเปิดศึกกับอ้วนเสี้ยวนั้น โจโฉชนะแน่นอน เหตุผลไม่ใช่เพราะเสบียงมากหรือน้อยกว่า ไม่ใช่เพราะทหารมากหรือน้อยกว่า โจโฉมีข้อดีมากกว่าอ้วนเสี้ยว นั่นคือข้อที่หนึ่งอ้วนเสี้ยวเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่าง โจโฉเป็นคนไม่ถือตัว ข้อที่สองอ้วนเสี้ยวเป็นคนไม่เด็ดขาด และบริหารจัดการ คนไม่ดีพอ แต่โจโฉมีความเด็ดขาดใช้คนเป็น อ้วนเสี้ยวไม่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น โลเล การกระทำใดตามใจตนสั่งการแล้วเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมา แต่โจโฉรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น วิเคราะห์และตัดสินใจไม่โลเล ไม่กลับไปไม่กลับมา อ้วนเสี้ยวดูแลเอาใจใส่ และเชื่อใจคนใกล้ชิด ส่วนโจโฉนั้น จะอยู่ใกล้หรือจะอยู่ไกลดูแลเอาใจใส่เช่นเดียวกัน อ้วนเสี้ยวฟังคนใกล้ห่างเหินคนไกล ส่วนโจโฉคนใกล้และคนไกลให้ความสำคัญเท่ากัน โดยดูจากความสามารถ นิสัยอ้วนเสี้ยวนั้นจึงทำให้ผู้ติดตามเล่นพรรคเล่นพวก ยุแยงใส่ร้ายกัน ส่วนนิสัยโจโฉนั้น มั่นในหลักเหตุผลชัดเจน ผู้ติดตาม ทำงานเพื่อผลงานเท่านั้น อ้วนเสี้ยวจำแนกถูกผิดไม่ชัดเจน ส่วนโจโฉนั้นจำแนกถูกผิดได้ชัดเจน นี่คือเหตุผลที่ โจโฉซึ่งมีทัพเสบียงอาหารน้อยกว่า อ้วนเสี้ยว 10 เท่าสามารถเอาชนะอ้วนเสี้ยวได้ องค์กรไหนจะพัฒนาและก้าวหน้าจำเป็นที่จะต้องมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ชัดเจนครับผม